อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน อี พี ที่ ห้า ซึ่ง อี พี นี้นะคะจะเป็น grammar เป็นหลักไวยากรณ์เกี่ยวกับเรื่อง singular and plural possessive singular and plural possessive อ่าดูจาก PowerPoint นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ singular และ plural อ้าว singular กับ plural แปลว่าอะไรเอ่ย ลองทบทวนดูว่าคำศัพท์ singular และคำศัพท์ plural แปลว่าอะไร จำกันได้ไหมเนาะอ่ะ singular ก็คือเอกพจน์ plural ก็คือพหูพจน์ แล้ว possessive ล่ะ possessive ตัวนี้ก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของ ฉะนั้นใน อี พี ที่ ห้า นี้จะเป็นการพูดเกี่ยวกับการแสดงความเป็นเจ้าของที่เป็นเอกพจน์ และการแสดงความเป็นเจ้าของที่เป็นพหูพจน์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความหมายจริงๆแล้วอ่ะมันมีความหมายว่าอย่างไร อ่า Singular and plural possessive Singular and plural possessive เขาบอกว่า a possessive noun shows ownership คำนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่ง shows show ก็คือแสดงเกี่ยวกับ ownership คือการเป็นเจ้าของ ขีดเส้นใต้ไว้เลย การเป็นเจ้าของ ขีดเส้นใต้อีกครั้ง การเป็นเจ้าของ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง singular และ plural จะมีการแสดงความเป็นเจ้าของที่เราอะสามารถแยกให้เข้าใจได้มากขึ้นอย่างไร โอเค อ่ะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงต่อไป Forming possessive nouns forming possessive noun ก็คือรูปแบบ forming คือรูปแบบของคำนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ มาดูแบบแรกค่ะ แบบแรกจะเป็น singular nouns singular nouns singular คือเอกพจน์คือหนึ่ง noun คือคำนาม คำนามที่มีเพียงหนึ่งเดียว มีหนึ่งเดียว มีหนึ่งคน มีชิ้นเดียว หนึ่งสิ่งเท่านั้น ตัวอย่างเขาบอกว่า if it's a common noun add s อ่า ง่ายๆเลย เป็นคำเอกพจน์ทั่วๆไป หนึ่งเดียว หนึ่งคน หนึ่งสิ่ง มีเพียงหนึ่งเท่านั้น ให้เราใช้ apostrophe apostrophe และตามด้วย s Apostrophe และตามด้วย s for example dog's house dog house อ่าคำนามของมันก็เลยก็คือมี dog กับมี house ฉะนั้นเป็นบ้านของหมา เราจะบอกว่าหมาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน บ้านของหมา ฉะนั้นคำแสดงความเป็นเจ้าของของ singular nouns ก็คือการเติม apostrophe s ลงไปตรงนี้ หลังคำนามที่เป็นเอกพจน์ หลังคำนามที่เป็นเอกพจน์อ่าคำนามในที่นี้ก็คือ dog dog มีหนึ่งตัว เราเลยเติม apostrophe s อ่ามาดูคำถัดไป books words books words อ่าฉะนั้นสังเกตตรง apostrophe s คำแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ตรงนี้ มาต่อหลัง book เพราะว่า book เนี่ยมีเพียงหนึ่งเท่านั้น words ในที่นี้เป็นคำนามพหูพจน์ เราใช้เป็นคำนามที่ใช้ขยายว่า words หนังคำศัพท์เนี่ยของหนังสือคำศัพท์หลากหลายที่อยู่ในหนังสือหนึ่งเล่มคำตัวอย่างต่อไป girls dolls girl dolls อ่าก็คือเด็กผู้หญิงหนึ่งคน apostrophe s คือแสดงความเป็นเจ้าของ dolls ก็คือตุ๊กตาหลายๆตัว ฉะนั้นตุ๊กตาหลายๆตัวตัวเนี้ยเป็นของเด็กผู้หญิงหนึ่งคน ดูมาสามตัวอย่างแล้ว สังเกตได้หรือยังคะว่า ตัวที่อยู่ด้านหลังอย่างเช่น house words dolls พวกนี้เป็นคำนามอื่นๆ ที่มีเจ้าของอยู่ข้างหน้า เพราะอะไรนั่นนั่นเพราะอะไรนั่นหรือก็คือ ภาษาอังกฤษจะแปลจากข้างหลังมาหน้า อย่างข้อนี้ตุ๊กตา dolls ตุ๊กตาหลายตัว เป็นของอ่ะย้อนกลับมา apostrophe s แปลว่าเป็นของ เป็นของใคร เป็นของเด็กผู้หญิงหนึ่งคน ฉะนั้น singular nouns จะตามด้วยดังนี้ singular nouns apostrophe s และ noun อื่นๆ เวลาแปล แปลจาก noun อื่นๆ กลับมาที่ apostrophe s และกลับมาที่ singular noun. Are you okay? And the next example, birds chicks birds chicks ฉะนั้นแปลจากหลังก็คือ ลูกลูกนก ลูกเจี๊ยบ ลูกอะไรเหล่านี้เป็นของนก ฉะนั้นลูกๆเหล่านี้เป็นลูกนก โอเค and the next car's engine car's engine เครื่องยนต์ของรถอ่า sister's room sister room ห้องของน้องสาวหรือพี่สาว ก็ได้ Jim's pen Jim's pen ปากกาของจิม My mom's bag My mom bag My mom's bag กระเป๋าของแม่ของฉัน Are you understand about the singular nouns? อ่าหลักง่ายๆเลย เอา singular ไว้ข้างหน้า singular noun ไว้ข้างหน้า ตามด้วย apostrophe s apostrophe อยู่ข้างบนนะ เป็นลูกน้ำอยู่ข้างบนเขาเรียก apostrophe และตามด้วย s และตามด้วยคำนามที่เขาเป็นเจ้าของ Finish about the singular noun and then do you know about the plural nouns? อ่าถัดมาจะเป็น plural nouns plural nouns เนี่ยเป็นพหูพจน์ มีตั้งแต่สองขึ้นไป มีทั้งแบบเติม s และแบบเปลี่ยนรูป อันนี้ที่ขึ้นมาเป็นแบบเติม s หรือ es มันลงท้ายด้วย s มาดูกันว่าแบบพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s เป็นอย่างไร If the noun ends in s add apostrophe ถ้าเป็นพหูพจน์เป็นคำนามพหูพจน์ เราสามารถเติม apostrophe ได้อย่างเดียวได้เลย และตามด้วยคำนามที่เขาเป็นเจ้าของ เจ้าของจะอยู่ข้างหน้า เจ้าของจะอยู่ข้างหน้า ส่วนคำนามข้างหลังเนี่ย เขาเป็นเจ้าของอะไร ถ้าเป็นพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ให้ใส่ apostrophe อย่างเดียว และตามด้วยคำนาม For example, boys ball boys ball การออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ถ้ารูปแบบการเขียนจะสังเกตได้ง่ายว่าจะต่างกันเลย ถ้าเป็น singular apostrophe s ถ้าเป็น plural ลงท้ายด้วย s เติม apostrophe The next, tables legs tables legs ขาหลายขาของโต๊ะอ่า girls hands girls hands มือหลายมือของเด็กผู้หญิงหลายคนนะมีสองคน ประมาณนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่ครูบอกคือ มันจะมีการเปลี่ยนรูปในคำนามที่เป็นพหูพจน์ And the next If the noun doesn't end in s, add apostrophe s ถ้ามันเป็นคำนามพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูป อย่างเช่น women เปลี่ยนมาจากคำว่า woman เปลี่ยนจาก M A N เป็น M E N อ่านว่า women ให้เราเติม apostrophe s ต่อท้ายคำนามที่เปลี่ยนรูป ในพหูพจน์ จาก children ก็มาจากคำว่า child ก็ให้ใช้ apostrophe s men's มาจากคำว่า man ก็ให้ใช้ men's apostrophe s shoes นั่นเอง มีอยู่ สาม แบบหลักๆ singular คำนามเอกพจน์ใช้ apostrophe s ได้เลย plural noun คำนามพหูพจน์ใช้คำนามพหูพจน์จะมี สอง แบบคือลงท้ายด้วย s ถ้าลงท้ายด้วย s ให้เติม apostrophe อย่างเดียว แต่ถ้าคำนามพหูพจน์เปลี่ยนรูปให้ใช้ apostrophe s และตามด้วยคำนามของสิ่งนั้นๆ โอเค and the next, try to do it. Try to do it exercise student book page fifty-five อ่านักเรียนมีหนังสือนะคะ เปิดไปหน้า ห้าสิบห้า ค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้ลองทำดูว่าแต่ละข้อเลือกใช้แบบ apostrophe s หรือ apostrophe อย่างเดียว ให้นักเรียนสังเกตจากคำหรือจำนวนที่อยู่ในประโยคนั้นๆ อ่า มี exercise seven นะคะ แล้วก็จะมี exercise eight อ่า exercise eight exercise seven ก็เขาบอกว่า circle the correct word ให้วงกลมคำที่ถูกต้อง ให้วงกลมคำที่ถูกต้อง ส่วน exercise eight fill in the blank with the possessive form of the given word ให้เติมคำแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ apostrophe s กับ s apostrophe โดยดูจาก สาม หลักเมื่อกี้ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ อันนี้อยู่ในหนังสือ Student Book page fifty-five นะคะ และอีกแบบอีก สอง แบบฝึกหัดอ่าอันนี้จะเป็น worksheet three จะเดี๋ยวจะแนบไว้ให้นะคะ จะเป็น possessive nouns อันนี้จะให้แยกเกี่ยวกับคำที่เขา underline ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยที่แสดงความเป็นเจ้าของ ให้บอกว่าเป็น plural เป็นพหูพจน์ หรือเป็น singular ก็คือเอกพจน์นั่นเอง อันนี้มีอีก สิบ ข้อ ส่วน and the last exercise Worksheet ทรีเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ singular and plural possessive noun with apostrophes มีหลักอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมให้เหมือนเดิม ให้เราดูคำที่ underline คำที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ ว่าควรจะเติม apostrophe s หรือเติม apostrophe อย่างเดียว หลักการเหมือนเดิม forming มีอยู่ สาม แบบ ให้นักเรียนลองทบทวน จากเนื้อหาที่ได้บอกไปเมื่อกี้ ส่วนเฉลย answer about the exercise จะเฉลยให้ใน อี พี ที่ หก นะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ที่ หก สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย